มา มาสุ่มนางฟ้ากันเถอะ นางฟ้าที่แจกฟรี รับไอเทม เปลี่ยนทักษะ มันต้องกดยกเลิกอัญเชิญก่อนวะ เดี๋ยวเปลี่ยนได้เลย
กดอย่างสักอย่างอ่ะดีมันยกเลิกการเชิญก็ตีตัวตั้งลุม แต่กดปล่อยเนาะบินไปเลย
ไปได้ต้องกดอัญเชิญ ถึงจะเปลี่ยน อ่า เอ้า ไอ้เหี้ยกดผิด เปลี่ยนทักษะนางฟ้า
ไม่ได้อย่าเด้อ
จากไหน โอกาสที่จะออก
คือครับอ๋อ ขี้เปลี่ยนสกิลที่สองนี่ตัวเนาะ
เปลี่ยนได้ มันก็เปลี่ยนทั้งสองสกิลไหม โอกาสที่จะออกก็คือ
นี่
อ่า สามเปอร์เซ็นต์ สามจุดเก้า คือสองขีด สี่ สี่จุดเจ็ด คือสามขีด แปดเปอร์เซ็นต์ คือ IV เจ็ดจุดเจ็ดสี่ คือ V อ่ะ เอา เอาของมูนี่ปอ แสง ดาวจรดแสงแว่นตาไฟฟ้าอะยัง ไฟฉายเบา กด
ไม่ใช่
ปิ้ง อ้าว ลมหายใจแผ่วบาง บ่อน้ำชุ่มฉ่ำ ไอ้สัส
แบบหน้าแบบหน้า